ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ FC ສຸຂຸທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Bao souk indy ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຕຽມຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ມື້ນີ້ເອື້ອຍຊິໄປເນາະ ບ່າວສຸກບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍໄປກັບອ້າຍ ອ້າຍດອນ <coughs> ດອນໄປຜູ້ດຽວແມ່ນບໍ່ ຫຼືໄປເນາະ
กับแม่อีคิงหั้นแหละ เขาสิเฮ็ดบัตรผ่านแดนเอา
ອືມ
ຊິເຮັດ ບັດ ຜ່ານແດນ
กับเด็กน้อยซุมนั้นก็ไปนำกันก็
ເຮັດບັດຜ່ານແດນເອົາ
ตอนนี้อันแม่เลาฝากเงินค่าเฮ็ดบัตรมานำเด้
ອືມ
เลาสั่งปลาโดปลาดุก
ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງຕຽມຂອງເອົາຂ້າມໄປຝາກຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ຈະຝາກໄປໃຫ້ອັນພີ່ນ້ອງ FC ຈັກໄດ້ອີຫຍັງແໜ່ຝາກໄປໃຫ້ເພິ່ນນຳແມ່
ນີ້ແຫຼະ ມີໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ມີປາແຫ້ງ <laughs> ເຂົ້າໃຈ
ມີອີຫຍັງແໜ່
ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມນີ້ຜູ້ລະນ້ອງໄປຊິເບິ່ງ
ເອີ
ແລ້ວກໍຄັນມັກຄັນກະ
บ่
ປີ້ງ ປີ້ງປາແລ້ວກໍກິນກັບໜໍ່ໄມ້ສົ້ມແຈ່ວ
แม่เอาไปผัดใส่หมู
ເຂົາເຈົ້າ ເຮັດເປັນ ຢູ່ ເດ້ເນາະ
ການອັນນັ້ນ ຜັດໃສ່ ໝູກໍໄດ້ ແຊບ
อิหยังก็ได้ ผัดใส่หมูใส่ไก่
ຜັດໃສ່ໝູ ໃສ່ໄກ່
ຊິ ມີອັນປາດຸກແຫ້ງ
ນ້ອງ ເອົາໄປ ຊີມເບິ່ງ
ແລ້ວກໍໜໍ່ ໄມ້ ເອົ້າ ໜໍ່ໄມ້ກໍມີເນາະ ແລ້ວກໍໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ອີຫຍັງໂຕນີ້ ໜໍ່ໄມ້
ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມຈືດແລ້ວ ໂຕມີເປືອກຫັ້ນ ໂຕມີເປືອກຫັ້ນຫາກິນໂລດ ໂຕບໍ່ມີເປືອກຫັ້ນ
เอาไปต้ม
ຕົ້ມໄປຕົ້ມອີກໃໝ່ ຕົວນີ້ ຂຽນຊື່ຢ້ານເພິ່ນຫຼົງເດີ້ ຂ້ອຍຊິເຮັດເປັນຈຸດໃຫ້ ຕົວນີ້ຄືບໍ່ຄົບ
ອືມ ດຽວວ່າສຸກຊິໃຫ້ເອື້ອຍຊື້ຫອຍໄປນຳພີ່ນ້ອງ
ອືມ
ຫອຍຫອມ
ເປັນຈຸດໃຫ້ເອົາ
ແວະຊື້ອັນຝາກໄປເນາະ ເພາະວ່າອັນມັນແຊບຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເອົາລອງໄປຊິມເບິ່ງ
ອືມ ລອງເອົາໄປຊີມເບິ່ງເດີ້ ພໍໄດ້ຮູ້ວ່າລົດຊາດແນວໃດຊື່ໆແລ້ວ ຜູ້ລະເລັກລະນ້ອຍ ສ່ຳ
ອືມ
ກຳລັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ຖົງໄດ້ ຍັງບໍ່จืด
ຄ່າຝາກໂລເທົ່າໃດເນາະຢູ່ນັ້ນເນາະ
โลละยี่สิบห้าบาท
ຊາວຫ້າບາດບໍ່
ครับ ความยาวความกล่อง ความยาวของกล่องอีกนะ คันเราซื้อกล่องเขาก็ราคาต่างหาก ขั้นต่ำแม่นยี่สิบห้าบาท
ปลาสามสิหิวขามมันน่ะเนาะ ข้ามด่านเนาะ
และคันบ่มีคนถามช่วยนี่บ่ได้เด้ มันหลาย
อืม
หิ้วข้ามด่านไปฝากเนาะพี่น้อง ข้ามไปฝั่งนั้น ยังหอยอีก ของมาดอนจักแตะสับปะรดแล้ว
ร้อยปลายสองร้อย
อืม
ปลาดุกแห้งอีก
อันนั้นก็ไปค้นเบิ่งสิใส่ตัวใดอีกตื่ม
อืม
ก็เขียนไว้เด้ ค้นเบิ่งให้เจียบ
เขียนชื่อใส่บัดนี้พี่น้อง ให้จื่อเนาะ
อืม มันเป็นชื่องาม
อัน เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่ บ่ บ่รู้เนาะว่า อันเวลาฝากของไปไทยเขาฝากจั่งใดฝากข้ามประเทศบ่ <coughs> คันทางเรานี่สิแบบอันนั้นพี่น้อง
อ๋อ
เวลาฝากของไปไทยไปหยัง
มันสิใส่
เราสิข้ามไปฝากอยู่ฝั่งนั้นเอาพี่น้อง
สิ
มันจั่งค่าส่งถูก มัน มันบ่ได้ส่งแบบอันนั้นเนาะพี่น้อง บ่คือแบบต่างประเทศทางไกลหั้นนะ
ขี้อ่อนเนาะ
อ๋อ
แบบคือ <coughs> สิว่าจั่งใดพี่น้อง มันบ่คือแบบต่างประเทศที่แบบว่าอยู่ไกลไกลกันหั้นนะ ไทยกับลาวมันแบบมันติดกันเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าฝากมันก็ง่าย ฝากของหั้น อั่น เราข้ามไปฝั่งนั้นก็เอาที่อยู่ อั่น ใส่แล้วก็ส่งไปเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ยาก
อืม
เพราะว่าข้ามบ้านข้ามประเทศก็บ่ได้ยากพี่น้อง คือข้ามน้ำเซล่ะ ข้ามไปฝากก็ได้ บ่คือประเทศอื่นเนาะ ไปส่งมันยาก เว้าภาษาเดียวกันอีก ตัวหนังสือก็เข้าใจง่ายพี่น้อง เขียนที่ยงที่อยู่
หอยจูบเนาะมันคันมันบ่เน่าก็อันนั้นนะ
ลาวฝากไปไทยก็ข้ามไปฝากฝั่งนั้น แต่ว่าไทยฝากมาลาวนี่ก็ฝากใส่ที่อยู่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ที่อยู่ อั่น ร้านเขาเจ้าพี่น้อง มันสิมีร้านรับหิ้วของมาจากฝั่งไทย ก็ฝากง่ายคือกัน วันนี้วันนี้พี่พี่อันพี่จอนนี่ก็กลับมื้อนี้เนาะ
บ่าวนะบ่าว บ่าวจอนนี่สิกลับเลยเนาะ
มาจอนนี่
ไปเลย
มีเงินสดอยู่บ่
เท่าไหร่ วันนี้เขยลาวกับสะใภ้ไทยก็จะกลับเหมือนกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นจะพากันกลับแล้ว
เดิน
ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านทางหลางฮอด อันจังหวัดระยอง ป๊าด
คือมาเก่งแท้
หรือสิกลับฮอดพุ่นบ่หรือว่า
มึงก็บ่เมื่อยบ่ขี่รถ
ไป
บ่
บ่มึนกดบ่
ไปเชียงใหม่ไปภาคเหนือต่อ
ถ้ามากันคณะเฮิงกับ
เออ
ปวดก้นอยู่แต่ว่ามันกะเบาะมันใหญ่มันบ่ได้นั่งเมื่อย
บ่
บ่มันใหญ่นั่งสบายล็อกตัวตอนนั้นมันใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่ก็รถข่อยอีกเป็นเท่าไหร่เท่า
เออ ไว้บ่เบิดมื้อบ่ มื้อนี้ฮอดบ่
กะกะว่าบ่บ่มื้อเดียวนอนคือถ้าเฮาสิเอาแบบเพาๆก็คืนเดียวก็ฮอด
อืม
อันนี้นอนจักคืน
นอนสองคืน
สองคืนเออ
ค่อยๆไปเนาะ
คอยไปคอยมา
กินลมชมวิว
อืม
<laughs>
เดินทางปลอดภัยโชคดี
ก็ม่วนอยู่เฮาได้เห็นวิวคักค่ะ
ม่วนติเนาะ
รถยนต์ก็สบายดีแต่ชอบมอเตอร์ไซค์ก็สบายอยู่
มอเตอร์ มอเตอร์ไซค์มันลุยมันม่วนดีเนาะ
อ่า
เราแทรกได้
ได้ตากลม
อ่า
<laughs>
ปะ
เดินทางปลอดภัย
เด็กบัดต้นนี้สิไปจอดใช้นอก
ส่วนเฮาก็สิ
เออสิไปจอดไปนอกเปื้อนเปื้อนบ่
กดนะ
โทษเลย
เนาะใส่กระเป๋ากัน
ดูพี่พู
เอาไปบ่ได้แล้วก็
อ้าวยังบ่เอาใส่ถุงยางแล้วก็ห้อยยังบ่
มันสิหิวไป หิวขา
แต่เราเบิดแล้วบ่
อืม
ใส่กระตาบ่ ใส่กระตานำเลย
เอาใส่อีกเป็นหยังกระต่ามัน
ใส่อีกอันหนึ่ง
มันบิดอยู่ดอก
นั่นแหละ เอาไปไปล่าง โน่นนั่นแหละ นั่งตรงนั้น
กระตากเต็ม
มันสิตกจ้ะหาไป
อืมฝนสิตกครับ
เอาเกือบค่ะ
ดูพี่
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเลยสิต้อง
ลงมาอีกก่อน บ่ได้ติเนาะบ่ได้ลงอิหยัง
นี่ จักน้ำเจ้าได้เหย
บ่ได้
บัตรเอาเลย
อืมเอามา ไปแล้วบัดนี้
อืม
อืม
น่ะตกอีกแล้วฝน
ใส่เสื้อพ้นค่ะ
จะโต๊ะนะ ไปรถแป๊บเดียวก็เหาะเลย
ย่างลงมาฝุ่นมันสา
พี่พี่
ດູພີ່ມາ ນະ ປະເຕເອີອັນໃດ
ต้องไป มาเหรอ
ເອົ້າ
พี่มา
ໄປເລີຍ
ดูพี่
<laughs> ເອີ້ນເບິ່ງ
ดูพี่ดูพี่มา ต้องไป ต้องไป ต้องไปต้องไปต้องไป
ກິນແຕ່ເຂົ້າກໍໄດ້ຈັບມັນໄວ້ ຜູກມັນຫະ ໂອ້ ແຕ່ຂີ້ດຽດ ໂອ້
นั่งลงแล้วนั่งลงให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งอ่า
ນັ່ງ ແມ່
นั่งลงดู นั่งสองมือมา เบิ่งมานั่ง เออเก่งว่ะเนาะ ฉลาดคือคนนี่ได้ดูสิ
ເຊົາແຫຼະເນາະ ບັດນີ້ເຊົາໄປຄົບເປັດເຂົາແລ້ວ
อ่ะแล้วถ้าไปคบเป็ดแล้วว่ามันมีหมูใช่
<laughs>
คนมันหนาขึ้นเนาะ
ອ່າ
ฝนตกจังสิหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย สามสี่มื้อแล้วเนาะพายุเข้า เรื่อยไปน่าจะไปวิทย์แล้วแหละพี่น้องวิทย์ฝนล่ะ เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านอาอีกที่หนึ่งเนาะ แล้วขับรถยนต์ไป มื้อนี้สิมาอัปเดตข้าวให้เบิ่งพี่น้อง อัน หลังจากบ่ได้อัปเดตแต่โดนๆแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าข้าวปีนี้จะได้กินหรือบ่เนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งข้าวข้อยแหน่ อ้าวฝนก็คือมาแห้งคักแท้บัดนี้ ข้อยออกมาคือว่าฝนแห้งแท้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้สัตว์มันบ่งามบ่ดี เอารีวิวตอนนี้เลยซะเออ อัปเดตให้เบิ่งตอนนี้เลยซะ ได้ยินอยู่เลยเนาะพี่น้อง ปีนี้ข้าวบ่งามปกติซ้ำนี่ได้กินข้าวเมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ข้าวหั่นบ่ใหญ่บ่โตจักเทื่อ ปีนี้จักเป็นปีจังไดเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาบ่งามพี่น้องเอ้ย เอา เอามารีวิวตอนฝนตกแห้งเนาะเอา เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย แต่ละไร่มันบ่งามเลย เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งพี่น้องหน่อยหนึ่ง แต่ละปีสิว่าว่าข้าวบ่าวสุกพี่น้องเอ้ย มันบ่เพียงแอวบ่ซ้ำนี่ ຂະນະອັນນີ້ເປັນໄຮ່ຕີນບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ສ່ຳນີ້ ເພາະວ່າອັນທຳອິດຫັ້ນເພຍລົງພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ທຳອິດຫັ້ນນ້ຳຖ້ວມ <coughs> ຕອນຕົ້ນປີນ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳຖ້ວມມາແລ້ວບັດນີ້ເພຍລົງ ເພຍລົງແລ້ວບັດນີ້ມັນກໍເລີຍແບບບໍ່ໃຫຍ່ຈັກເທື່ອເນາະ ເຂົ້າເຮົາ ມັນກໍເລີຍໄດ້ສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍເປັນເຂົ້າແບບບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຖອກຫຼືບໍ່ເນາະ ປີນີ້ເປັນປີທີ່ແບບວ່າຫຼຸບຂາດທຶນເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈ້າງຄົນດຳນາກໍເບິດເປັນເທົ່າໃດ ເບິດເປັນເທົ່າໃດລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າວ່າເຂົ້າເປັນແນວນີ້ເນາະ ໃນກ່ອງຈະເຫັນຈະບອກວ່າມັນເຫຼືອງ ເຫຼືອງແຮງອີ່ຫຼີໄດຜູ້ ເບິ່ງຕິຜູ້ ປົກກະຕິເຂົ້າຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນແນວນີ້ເດີ້ ບໍ່ໄດ້ເປັນແນວນີ້ ງາມເປັນງາມ ໃຫ້ເຫຼືອງເປັນເຫຼືອງ ໄປພີ່ນ້ອງ ອັບເດດເຂົ້າໃຫ້ເບິ່ງ ຈັກຊິໄດ້ເຮັດເຂົ້າເໝົາ ຈັກຊິໄດ້ກ່ຽວຈັກບໍ່ປີນີ້ເນາະ ຝົນກໍມາຕົກແຮງຈັກກະຫຼໍ <laughs> ຕົກແຮງແນວນີ້ປາລົງຈິບເລີຍນີ້ ມື້ແລງຊິພາໄປຢາມຈິບພີ່ນ້ອງ ຕອນຊິຄ່ຳໆ ດຽວພາໄປຢາມຈິບ ໄປ ກໍຊິເລີຍອຳລາພາຈາກໄປພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຝົນຕົກແຮງ ດຽວຊິມາຕຽມຫາເຮັດຄລິບອີກກ່ອນ ເດະນັ່ງຢູ່ກະທ່ອມແຖວນີ້ແຫຼະ ຝົນກໍຈະແມ່ນແຮງເນາະ ຕອນຂ້ອຍບໍ່ຖ່າຍຄລິບເພິ່ນກໍບໍ່ຕົກເດ້ <laughs> กระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนา ขี่กระต่าย คือหมองพักใจชาย ลมพัดชายสุดใจโอ้ย เปียกเบิดแล้วเปียกเบิดแล้ว เปียกเบิดแล้วเปียกเบิดแล้ว บรรยากาศ เขาบ่งาม